สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพฤษภ Taurus ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ไพ่ที่ได้ 7 ไม้เท้า 1 ไม้เท้า 9 ถ้วย Justice ราชินีถือดาบ 3 ไม้เท้า 6 ดาบ 9 ไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ 8 เหรียญ ตัวตน เป็นคนที่ชอบผลักดันตัวเอง ชอบการแข่งขัน ต้องเป็นผู้นำ ต้องเป็นที่หนึ่ง หรือจะต้องอยู่ในระดับต้นๆ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่น มีเล่ห์เหลี่ยม แต่ก็มีเหตุผล มีตรรกะ มีความเชื่อมั่น แล้วก็มีความยุติธรรม การเรียน การศึกษา เป็นคนที่ขวนขวาย ขยัน สร้างแรงผลักดันรอบตัวเอง เพื่อให้อยู่ในระดับต้นๆ ให้คะแนนหรือผลงานอยู่ในระดับต้นๆ มักจะเป็นคนชอบวางแผน เจ้าเล่ห์ หาทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองมีความรู้ มีคะแนนที่สูง หรือเป็นที่ยอมรับ สาขา วิชา คณะ สายอาชีพ ที่เหมาะที่ควรในช่วงนี้ หรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต การศึกษา ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ การบริหาร การจัดการ บริหารธุรกิจและการบัญชี มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การงาน อาชีพ เป็นงานที่จะต้องมีการแข่งขัน มีแรงผลักดัน มีแรงกดดันรอบข้าง จะต้องหารายได้หรือสร้างยอดขาย หรือสร้างยอดต่างๆในการทำงาน เพื่อให้อยู่ในกลุ่มหรืออยู่ในทีม หรืออยู่ในลำดับที่สูง หรือได้ค่าคอมมิชชั่นที่สูง หรือเป็นระดับหัวหน้า ประเภทงานประเภทอาชีพชนิดงานชนิดอาชีพ ที่อาจจะทำอยู่ปัจจุบันหรือว่าจะเลือกทำในอนาคต นักวิชาการ นักการเงินนักบัญชีนักตรวจสอบบัญชี ครูอาจารย์ นักให้คำปรึกษาพนักงานศาล พนักงานที่ทำงานในระบอบราชการตามท้องถิ่น ทนายความนักกฎหมาย ศาลตุลาการ นักวางแผนทางด้านธุรกิจ หรือวางแผนกระบวนการหรือขั้นตอนการทำงาน หรือการผลิต นักการขาย นักการตลาด นักวางแผนการบริหารธุรกิจ นักวางแผนการลงทุน การเงิน เงิน รายได้ รายรับ มักได้รับจากงานประจำหรือจากเงินเดือน ส่วนใหญ่ไม่เพียงพอกับการใช้จ่าย มักจะได้จากการลงทุน หรือการทำงานพิเศษ หรือสร้างรายได้จากงานพิเศษ โชคลาภไม่มีจากการเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น อย่าเสี่ยงโชค สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว ในส่วนของอุบัติเหตุ ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ หรือว่าทางไหนก็ตาม หรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่มีเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด อาจจะมีคนที่เป็นเพศเดียวกันมาหลงรักมาชอบ แต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร ไม่สามารถบอกลักษณะได้ ส่วนคนที่ไม่โสด ช่วงนี้เป็นช่วงที่พยายามเก็บเงิน สร้างรายได้เพิ่มเติม เพื่อให้ฐานะครอบครัว ทั้งสองฝั่งหรือคนที่แต่งงานแล้วมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ก็ยังรักกันดี อาจจะมีปัญหาจุกจิกที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แก้ไขไม่ค่อยจะได้ พยายามปรับตัวกัน พยายามศึกษาและเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ